ตกใจกันลุงมานพแกไปยืนอยู่ตรงสะพานนะคะแกจะกระโดดลงไปแบบนั้นนะคะเหมือนจะฆ่าตัวตายเนาะคนเขาก็ไปช่วยห้ามกันบอกลุงอย่าเดี๋ยวคนอื่นจะเดือดร้อนกันเพราะว่าลุงเนี่ยเอาจริงๆนะคะเขาบอกวีรกรรมแสบสุดๆเลยกินเหล้าแล้วก็ไม่จ่ายตังค์ก็มีอีกเหมือนกันวันดีคืนดีนึกจะช็อกนึกจะชักก็ชักขึ้นมาอีกเหมือนกันและเนี่ยอีกหนึ่งนาทีชีวิตที่ลุงมานพแกสร้างวีรกรรมไว้ค่ะ นี่ดูลุงก็แบบนั้นนะคะเนี่ยขัดขืนในช่วงต้นนะคะสุดท้ายนี่จะเอาลุงไปไหนก็แบกไปแล้วกันนะคะเนี่ยทำท่าจะกระโดดลงมาค่ะมายืนนอกราวสะพานลอยแบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ไปช่วยกันนะคะบอกลุงมานพอีกแล้วอ่ะลุงอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนสิหิ้วแขนแล้วก็ขาลุงมานพเนี่ยนะคะเนี่ยช่วยกันมาได้อุ้ยสุดๆจริงๆเนี่ยนอนแผ่หลาแบบนี้เลยค่ะทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังนะคะกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปช่วยนะคะบอกช่วงตี 1ของ13 ธันวาคมลุงมานพแกไปดื่มเหล้าที่ร้านแห่งหนึ่งแถวๆปากซอยพัฒนาการ 16 ค่ะดื่มจนหนำใจเสร็จปุ๊บล้มตัวลงนอนแบบนี้ตาค้างนิ่งแล้วไม่หายใจเลยนะจนต้องตามกู้ภัยมาช่วยอ่ะคือตอนนั้นน่ะก็ตกใจอ่ะว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้อ่ะแต่ผลการวัดชีพจรเอาปกติดีอ่ะ
อ๋อ
แต่นิ่งไปแบบนี้แกล้งเหมือนตายอ่ะ
ครับ
สุดท้ายมาจับพิรุธได้ยังไงรู้ไหมคือลุงมานพแกล้งช็อกค่ะ
อ้าว
เนี่ยเพราะว่าคนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเหตุการณ์เขาบอกเขาแกล้งเขาเป็นแบบนี้ประจำเป็นแบบนี้ทุกรอบแล้วแล้วจะคอยเปลี่ยนร้านเหล้าไปเรื่อยๆเพื่อเลี่ยงในการจ่ายตังค์
อืม อื้อฮือ
พอจะจ่ายตังค์พอเขาเรียกคิดบิลขึ้นมาเสร็จปุ๊บลุงแกล้งตายเลยนอนนิ่งแบบนั้นเลย
ครับ
มันก็มีเนอะแบบนี้ค่ะเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีคนพูดขนาดนั้นแล้วนะคะผลปรากฏว่าลุงมานพนี่แกก็ไม่ได้ลุกขึ้นมาหืออืออะไรนะก็นอนตาค้างแบบนั้นน่ะ
อืม
นิ่งอยู่แบบนั้นจนคนที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาบอกเขาดูพฤติกรรมของมานพแล้วมันไม่โอเคแล้วอ่ะก็เลยบอกพอได้ละมานพเขารู้กันหมดแล้วอ่ะทีนี้กู้ภัยเขาเลยทำยังไงรู้ไหมเขาลองเอาสำลีไปชุบแอมโมเนียมาอุดจมูกแล้วก็ปากไม่ให้หายใจ
ทำไงครับ อา อา
เท่านั้นแหละค่ะลุงมานพช็อกทันทีเลยค่ะลุกขึ้นมาแล้วก็นั่งยกมือไหว้ขอโทษปลกๆทุกคน
เออ
ลุงแกแกล้งมุกนี้ตลอดอ่ะเนี่ยเขาบอกว่าก็คิดว่าจะใจอ่อนแล้วก็ปล่อยตัวไปสุดท้ายก็ใจอ่อนจริงๆนะแล้วก็บอกลุงอย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนนะแต่เนี่ยก็เหตุการณ์บนสะพานลอยนะคะคือเขายังสร้างความวุ่นวายไม่เลิกทำทีทำท่าว่าจะกระโดดลงไปแบบนี้เนี่ยกู้ภัยเขารู้แกวคุยกับตำรวจเสร็จปุ๊บก็หิ้วตัวไปที่โรงพักร้องห่มร้องไห้ด้วยนะเนี่ยจากนั้นก็พาเขาไปส่งบ้านแล้วโดนหลอกด้วยนะเพื่อไม่ให้รู้ว่าบ้านอยู่ไหน
ครับ อืม ยังไงครับ เออ
ลองไปฟังกู้ภัยเล่าดูไหม
ครับ
กู้ภัยบอกไม่เคยเจอแสบสุดๆจริงๆเชิญค่ะ
คือไปส่งถึงบ้านแล้วเราอยากรู้ว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหนเนาะ เราก็เลยพาเขาไปบ้าน เขาไม่อยากให้เรารู้บ้านอ่ะเขาแอบเราอยู่เรายืนมองให้สุดตาแล้วเราก็เดินตามไป มายืนก็มาแอบอยู่ซอกเล็กเอาลุงทำไมทำแบบนี้อ่ะ แต่ว่าผม กลัวลุงไปตกน้ำตกท่าเดี๋ยวเป็นอะไรขึ้นมามันลำบากกับผมอีกผมมาส่งนะเดี๋ยวตำรวจเขาว่าผมได้เขาใช้ อาการป่วยมาเป็น
แล้วเขาป่วยจริงไหมครับ
จากที่ถามหลายๆคนไม่ได้ป่วยจริงก็คือแกล้งอ่ะ ลุง
เนี่ยค่ะโอ้ยวีรกรรมเขารู้กันหมดแล้วลุงยกมือไหว้เลยเนอะฟื้นแล้วเนอะลุงเนอะเนี่ยชิ่งไม่จ่ายค่าเหล้าเป็นแบบนี้ในพื้นที่พระโขนงหลายต่อหลายครั้งหลายร้านเลยนะคะแถวคลองตันก็ไปนะบางครั้งนู่นทะลุไปเอกมัยอ่อนนุชไปหมดจนร้านเหล้าเขารู้ทันแล้วเห็นว่าเขาประกาศเตือนภัยในโซเชียลด้วย
ครับ นั่นไงขาประจำ ใช้แต่มุกเก่าค่าเหล้าไม่ยอมจ่าย
<laughs>
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8